สิระเจนจาคะต้องกลายเป็นดาวดับลับสภาตามรอยเอปารินาไกรคุปสิระต้องคืนเงินเดือนสสเงินเดือนผู้ช่วยสสผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการต้องคืนเงินค่าเดินทางและประโยชน์อื่นใดในระหว่างการดำรงตำแหน่งสสต้องชดใช้ค่าจัดการเลือกตั้งซ่อมทั้งหมดเพราะการเลือกตั้งที่ผ่านมาผู้ได้รับเลือกตั้งเป็นสสขาดคุณสมบัติมาตั้งแต่ต้นจนเป็นเหตุให้ต้องจัดการเลือกตั้งใหม่ผู้ขาดคุณสมบัติสสจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งซ่อมทั้งหมดสิระต้องถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดที่บัญญัติว่าผู้สมัครใดรู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติมีสิทธิ์รับเลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติต้องระวังโทษจำคุกสูงสุดสิบปีปรับสูงสุด สองแสน บาทและเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งยี่สิบปีพรรคพลังประชารัฐต้องเสี่ยงถูกยุบพรรคตามมาตราสี่สิบเก้าวรรคสองฐานส่งผู้สมัครที่ขาดคุณสมบัติ After Shock สิระเจนจาคะอาจส่งผลถึงขั้นยุบพรรคพลังประชารัฐครับ